ทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะอ้อมจะมาแชร์ประสบการณ์นี่เลยค่ะหน้าพัง แต่ก่อนนะคะหน้าอ้อมมันมากพอมันเป็นไงคะ เกิดสิวหมองคล้ำไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ ไม่กล้าจะออกไปไหน ไม่กล้าจะแต่งตัวคืออายมากๆ เวลาจะใช้ครีมก็ยากมากเพราะเป็นคนผิวแพ้ง่าย โอ้ยบอบบางอะไรขนาดนั้น แล้วก็สุขภาพผิวคือพังมากๆค่ะ ส่วนอ้อมได้มาเจอ Plantnery ค่ะ เป็นน้ำตบที่แบบช่วยให้ชีวิตใหม่อ้อมนะคะ เพราะว่าทำให้หน้าอ้อมใสขึ้นนะคะ ลดสิว ควบคุมความมัน โอ้ยคือดีมากๆเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ รู้สึกว่าหน้าอ้อมเด็กลงเยอะเลยค่ะ โอ้ยเมื่อก่อนนะคะ แก่มากๆ ใครๆก็เรียกป้า เรียกน้าโอ้ยทุกวันนี้นะคะ กลับมาเรียกพี่อีกครั้งค่ะ
อ้อมใช้ Plantnery น้ำตบช่วยบำรุงผิวหน้าหลังทำความสะอาดค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมไมโครโพลิเมอร์เอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์เลยค่ะ น้ำตบตัวนี้นะคะมีเห็ดห้าสายพันธุ์เลย ช่วยฟื้นฟูการสร้างผิวใหม่ แล้วก็เพื่อผิวและดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนผิวอ่อนแอแพ้ง่ายเหมือนอ้อมเลยค่ะ อยากให้ผิวแข็งแรงนะคะ ต้องใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าตัวเนี้ยช่วยกระตุ้นกระบวนการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ ฟื้นฟูผิวแข็งแรงแล้วก็ไม่แพ้ง่ายด้วยค่ะ รูขุมขนดูเล็กลงและตื้นขึ้น ผิวเรียบเนียนดูเต่งตึงนะคะ ฟื้นฟูผิวเสีย ผิวแห้งกร้านให้กลับคืนเนียนนุ่มค่ะ ชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ยังช่วยซ่อมแซมกระตุ้นการสร้างผิวใหม่ มอบผิวดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะปราศจากสารที่ก่อให้เกิดระคายเคือง ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนผสมค่ะ ใครที่กำลังอยากจะฟื้นฟูหน้าหนักมากนะคะ เอาตัวนี้ไปใช้ดู เพราะว่าอ้อมรู้สึกว่าน้ำตบตัวนี้ใช้แล้วเห็นผลชัดเจน ไม่ระคายเคืองต่อผิวเลย เพราะว่าอ้อมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆ ใช้อะไรยากมากๆเลยค่ะ พอมาเจอตัว Plantnery ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าหลงรักมากๆ เพราะว่าผิวอ้อมดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัด มีแต่คนทักค่ะว่าผิวดูเด็กลงจริงๆค่ะ ผิวหน้าคือแบบนุ่มมากๆ อยากให้สัมผัสใกล้ๆเลยค่ะทุกคน
อ้อมแนะนำนะคะให้ใช้บำรุงหลังทำความสะอาดหน้าเป็นประจำนะคะ ทุกวันเพราะว่าตัวนี้นะคะ จะทำให้หน้าของเราเกลี้ยงนะคะ ไม่มีแบคทีเรีย แล้วก็ทำให้หน้าของเรานะคะสะอาดทำให้ใสขึ้นนะคะ ลดสิวควบคุมความมันกระชับรูขุมขนได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากจะมีสุขภาพหน้าที่ดีนะคะ ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้อ้อมไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ